สวัสดีครับมาอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับ มารีวิวนะครับ collabo นะครับกินทามะก็จะเป็นนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นโทชิโร่นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากนะครับ แล้วสุ่มได้ด้วยนะครับ ที่จริงนะครับผมสุ่มได้ทุกตัวนะครับ แบบ อาศัยนะครับตัวฟรีในการสุ่มนะครับ พอดีสุ่มไม่ออกหลายเดือนนะครับ GM ก็เลยคงจัดให้นะครับ มาดูความสามารถกันนะครับว่า ตัวนี้นะครับการใช้งานจะได้ขนาดไหนนะครับ ก็ออกมานอกสถานที่เหมือนเดิมนะครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนด้วยนะครับ แค่ดูลักษณะ skill ไปก็ได้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ความสามารถนะครับเป็นการเพิ่มแม่นยำ 35%แล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ทักษะนะครับ 35%นะครับ ถ้า buff หน้าป้อมก็จะเป็นการดีนะครับสำหรับ skill นี้นะครับ skill ที่ 2 เป็น skill damage นะครับ เป็นการนะครับ ถือว่า damage หนักนะครับ ยกเลิกทักษะอมตะนะครับศัตรูนะครับทำ damage นะครับ 3,500%นะครับ ลดความเร็วโจมตีของศัตรู 60%นะครับ ห้ามใช้ทักษะด้วยนะครับ คือนะครับ ใบติดดีมากๆนะครับ อันนี้นะครับ ถือว่านะครับเป็นอีกตัวที่น่าสนใจมากนะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นเพิ่มแร่ 300 นะครับ 9 ดาวได้นะครับ ก็ ฟื้นพลังน่าจะดีสุดนะครับ มันไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับ ตัวที่เป็นสายว่องไวนะครับ ระยะโจมตีนะครับ 275 นะครับ พอได้นะครับ แต่ว่าสายว่องไวนะครับ มีโอกาสตายสูงมากๆนะครับ ที่ผมทำนะครับก็ได้แค่เลเวล 140 นะครับ แต่เอามา ทำการรีวิวทดสอบความสามารถกันนะครับว่า มันจะได้ขนาดไหนนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ ระดับนี้นะครับมี อ่าน 2-3 รอบนะครับ เป็นยกเลิกทักษะอมตะอยู่นะครับ ก็ถือว่า เป็นตัวลองๆที่ทำ damage น่าจะได้ดีนะครับ ไม่มีของระดับอัปเกรดธาตุนะครับ ก็เลยอาจจะ ใช้งานอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่านะครับมาลองดูกันได้นะครับ ลองดูนะครับ buff หน้าป้อมไหม ไม่ buff นะครับ แต่ว่ามีศัตรูมาก็ buff นะครับ skill ทะลุทะลวงนะครับ เท่ดีนะครับ skill buff แล้วก็นี่นะครับ พุ่งมาแทงนะครับ เสียดายนะครับไม่ buff หน้าป้อมนะครับแล้ว buff หน้าป้อม น่ากลัวมากนะครับ เดี๋ยวขอดูใหม่นะครับ คือมันเป็นตัวที่ใช้งานดีนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับนี่ครับ วิ่งอย่างเดียวนะครับ มีศัตรูมาระยะโจมตีก็ถือว่าบัฟแล้วก็ใช้ skill นะครับ ก่อนจะตายก็ยังเท่นะครับ เท่มากนะครับ นี่นะครับชั่วไปนะครับ ไม่มีสงักสตันอะไรนะครับ ใส่ได้นะครับ ทักษะ skill ทุกอย่างนะครับ ใช้งานได้นะครับ ใช้งานดีด้วยนะครับ ระยะก็น่าจะดีด้วยนะครับ นี่นะครับ พุ่งแทงครับ ระยะอาจจะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับ มัน เป็นสายว่องไวนะครับ สเปซโจมตีมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่นะครับ ดูนะครับ แทงได้เท่าไหร่นะครับ พุ่งแทงนะครับ นี่ครับก็ถือว่าได้นะครับ ระดับที่สามารถโจมตีได้ก็ตัวชนนะครับ แล้วก็เป็นสายว่องไวอีกฝั่งนะครับ โดนแน่นอนนะครับ เพราะว่านะครับระยะแค่นี้นะครับได้นะครับ นี่นะครับ ทำได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวนะครับที่ มีความสามารถนะครับ ลองทดสอบนะครับ จะต่อสู้ไม่ได้นะครับ ถ้าต่อสู้ PVP มัน ผมเอากบไปใช้งานหมดนะครับ ลองดูด่านนี้นะครับ มันจะวิ่งอย่างเดียวนะครับ แต่มัน พอหลบพอต้านได้นะครับ เหมือนเลเวลน้อยแต่ว่า พอรับ damage ได้นะครับนี่ครับ ปกติโดนนะครับ ต่อยทีก็ต้องมีแตกบ้างนะครับนี่ครับ แต่ว่ารอดมาได้นะครับนี่ เป็นตัวที่ ว่ายังไงนะครับ มันทะลุอมตะนะครับ มันดีเกือบสุดนะครับ แต่แค่ไม่บัฟหน้าป้อมนะครับ เพราะว่าเป็นตัวรองนะครับ ถ้าเป็นตัวพระเอกก็ น่าจะถือว่าดีเลยนะครับ ก็เป็น damage ธาตุไม้ด้วยนะครับ น่าสนใจมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ คือนะครับมันใช้งานได้นะครับ เคลื่อนที่ดีมีความเร็วนะครับ ทักษะนะครับถือว่าดีมากนะครับ อันนี้ก็เป็น buff นะครับ เพิ่มแม่นยำด้วยนะครับ เพิ่มได้ดีมากนะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ทักษะนะครับ ถึงแม้จะน้อยนะครับ 35% บางตัวเพิ่มได้ 50% นะครับ แต่ว่านะครับการใช้งานดีมากๆนะครับ เวลา อยู่ใกล้ศัตรูนะครับ ในระยะโจมตีตัวเองนะครับ มันสามารถโจมตีได้นะครับ บางตัวนะครับจะไม่ค่อยโจมตีเท่าไหร่นะครับ เหมือนบางตัวนะครับ จะไม่ใช้ทักษะด้วยนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ คือใช้งานได้ ดีนะครับ นี่นะครับ มีอัตราใช้ทักษะนะครับที่ผมใส่นะครับ สูงมากนะครับที่ผมใส่ไว้นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับ คือการใช้งานนะครับดีทุกอย่างนะครับ มีข้อเสียอย่างเดียวนะครับ มันไม่บัฟหน้าป้อมนะครับ แต่ว่า skill ทะลุอมตะนะครับ เกือบจะสมบูรณ์นะครับ แต่นี่นะครับทำร่าง9ดาวก็ เท่ด้วยนะครับ แต่ว่านะครับน่าจะไม่ทันได้ทำนะครับ น่าจะเวลานานหน่อยเพราะว่านะครับ ผมเอาของไปใส่อย่างอื่นหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เอามาได้แค่รีวิวนะครับ ทดสอบให้ดูนะครับ การใช้งานได้ประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็ดูก่อนตัดสินใจนะครับ ในก่อนจะปั้นนะครับ สำหรับวันนี้ครับขอรีวิวเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ